บทที่ยี่สิบอำนาจจิตจากนี้ไปฉันจะให้เธอฝึกใช้ความสามารถของตัวเองบ้างแล้วนะเขาเพิ่มข้อเสนอฝึกอะไรเหรอครับผมถามฝึกการมีสมาธิและสติน่ะสิต่อไปนี้เธอจะต้องใช้ศักยภาพทั้งหมดของตนเองแล้วนั่นคือการกำหนดด้วยตัวเองว่าจะให้มันเป็นเช่นไร ฉันจะค่อยๆค,คลายเกราะป้องกันตัวที่มีอยู่นี้ออกเพื่อให้เธอได้ทดลองทำด้วยตนเองเดี๋ยวๆครับท่านขอให้ผมได้ตั้งตัวก่อนได้ไหมครับผมรีบทวงได้สิเธอต้องระลึกให้ได้เสมอว่าขณะน,นี้เธอกำลังเดินทางด้วยจิตดังนั้นสิ่งที่เธอเห็นสิ่งที่เธอรู้สึกนั้นถึงแม้ว่ามันจะเป็นความจริงมันก็ทำอะไรเธอไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เธอไม่มีสติระลึกรู้แบบนี้โดยเผลอคิดว่าขณะนี้ตัวเธอคือตัวจริงเธอกำลังอยู่ในสภาวะอย่างที่เธอเห็นและรู้สึกอย่างนั้นจริงๆถ้ามันร้อนจนหลอมละลายจิตของเธอก็จะส่งความรู้สึกร้อนจนหลอมละลายนี้ไปสู่กายภาพของเธอทันทีเขาย้ำหลักการครับรับทราบครับผมตอบพร้อมกับตั้งสติตามที่เขาบอก ร้อมนะเขาถามหลังจากที่เห็นว่าผมรู้สึกตื่นเต้นครับผมตอบเขาเริ่มใช้มือข้างซ้ายว่าจากด้านขวาอ้อมขึ้นไปเหนือศีรษะและย้อนกลับลงไปด้านซ้ายจดปลายเท้าซึ่งเป็นทิศทางตรงกันข้ามกับตอนที่สร้างเกราะป้องกันนี้ขึ้นมาทันทีที่กระบวนการนี้เสร็จสิ้นลงร่างของผมก็ปลิวเหมือนกับผ้าบางๆที่กำลังโดนพายุพัดโดยไม่ทันตั้งตัว มีเพียงมือข้างหนึ่งเท่านั้นที่ยังจับกับท่านโพเชไว้แน่นความรู้สึกตอนนี้คือนอกจากจะถูกพัดปริวอย่างรุนแรงแล้วยังเหมือนมีมวลหนักๆมากดทับและปะทะกับลำตัวราวกับว่ากำลังถูกลูกกลิ้งหินขนาดใหญ่รีบบดอยู่ท่านครับมันเกิดอะไรขึ้นครับผมตะโกนถามขณะยังจับมือเขาไว้แน่น เธอต้องกำหนดจิตหรือจินตนาการว่าร่างกายของเธอจะไม่ตกอ,อยู่ในสภาวะใดๆทั้งสิ้นไม่ใช่แค่เรื่องของความร้อนที่จะหลอมละลายอย่างเดียวเขาแนะนําจากนั้นผมก็ลองทำตามที่ท่านโพเชบอกทันทีที่ระลึกแบบนั้นร่างกายผมก็กลายมาอยูน่นิ่งในสภาพปกติเหมือนเดิมเรากลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้ใครอย,อยังชั่วหน มีอะไรผิดพลาดใช่ไหมครับผมรู้สึกโล่งอกเมื่อผ่านสถานการณ์นั้นมาได้เนื่องจากตรงนี้เป็นรอยต่อระหว่างมวลธาตุลาวากับแผ่นเปลือกโลกที่มันกําลังไหลาจากซ้ายไปขวาอย่างเชี่ยวกราดดังนั้นรอบตัวเธอตรงนี้จึงมีแรงเสียดทานจำนวนมหาศาลเพราะแผ่นเปลือกโลกจะเคลื่อนที่ช้ากว่ากระแสของทานลาวาที่เคลื่อนตัวอย่างรุนแรง หลักการมีสตินี้จะไม่ใช่แค่ให้เธอจดจ่ออยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งทีละเรื่องถ้าเธอระลึกแค่ไม่มีความร้อนแต่ขณะเดียวกันเธอก็ต้องเจอกับแรงเหวี่ยงและแรงประทะของน้ำหนักมวลหินเนิดจำนวนมหาศาลอกีการกำหนดทีละเรื่องแบบนี้มันจึงเป็นเรื่องยากที่ถูกต้องคือเธอต้องกำหนดรู้ว่าตัวเธอเองนั้นเป็นอิสระจากสภาวะหรือเงื่อนไขใดๆ ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างสิ้นเชิงเพราะเธอมีแต่จิตล้วนๆเท่านั้นเข้าใจแล้วครับผมพูดหลักการนี้คือการกำหนดจิตให้เป็นอิสระอย่างแท้จริงเธอต้องฝึกให้ได้ก่อนที่เธอจะตายเพราะนี่คือข้อแตกต่างระหว่างคนที่ยังจมอยู่กับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้ากับคนที่สามารถเป็นอิสระทางจิตหรือมีอำนาจจิต ระหว่างที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆหากเขาไม่มีอำนาจหรือไม่มีสติในการรู้ตัวว่าขณะนี้ตนเองกำลังอยู่ในสภาวะอะไรมีอิสระแค่ไหนมีอำนาจแค่ไหนเขาจะยังอยู่ภายใต้อิทธิพลของสิ่งแวดล้อมตลอดเวลาหรือจมอยู่กับความทรงจำที่เขาเคยสร้างขึ้นการที่เขาไม่สามารถพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้นั้น ไม่ใช่เพราะสนามแม่เหล็กโลกดึงเขาไว้แต่เป็นเพราะความคิดความเชื่อและประสบการณ์ที่เก็บไว้ในจิตใต้สำนึกของตัวเขาต่างหากที่ทำให้เกิดสภาวะนั้นและเจ้าประสบการณ์นี้เองที่มีกระบวนการวนกลับไปกลับมาซึ่งรหัสทางพลังงานลักษณะนี้จะนำพาให้จิตของเธอกลับมามีประสบการณ์ใหม่อีกครั้ง หากเธอเคยมีประสบการณ์ทั้งดีและละร้ายประสบการณ์เหล่านั้นก็จะวนเวียงกลับมาอีกหรือทําให้เธอจมดิ่งอยู่กับเรื่องราวต่างๆที่ตนเองเคยสร้างขึ้นทั้งๆที่เขาสามารถเป็นอิสระได้เดียวนั้นหากเธอรู้จักกับคําว่าสติสิ่งนี้คืออํานาจที่ทุกคนมีอยู่แต่ปัญหาคือเขาไม่เชื่อว่าเขามีและไม่รู้ด้วยว่าเขามีเขาพูดต่อ มีอำนาจจิตอย่างนั้นหรือครับผมถามเพราะยังไม่ค่อยเข้าใจในช่วงต้นที่ฉันสร้างภาพของเกราะป้องกันตัวเป็นฟิล์มบางๆห่อหุ้มเราทั้งคู่เอาไว้นั้นที่จริงฉันไม่ได้สร้างมันขึ้นมาจริงๆรหรอกฉันเพียงแค่แกล้งทำเป็นเหมือนว่าสร้างมันขึ้นมาเพื่อให้เธอเชื่อว่าฉันได้สร้างมันขึ้นแล้วดังนั้นที่ฉันบอกว่าเธอมีอำนาจอยู่แล้ว แต่เธอไม่เชื่อว่าเธอมีนั้นจึงจำเป็นต้องทำให้เธอเชื่อโดยใช้คำวิธีบางอย่างถ้าตอนนั้นฉันแค่บอกกับเธอว่าเธอสามารถสร้างเกราะป้องกันได้ด้วยตนเองเธออาจจะไม่เชื่อว่าเธอทำได้เธอจึงทำไม่ได้เขาอธิบายมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรือครับผมแกล้งเยา้าคนบนโลกของเธอบางคนที่รู้ความลับนี้เขารู้ว่า คนส่วนใหญ่ไม่มีความสามารถที่จะสร้างอำนาจจิตด,ด้วยตนเองเขาจึงสร้างองค์กรหรือกรรมวิธีต่างๆเพื่อทำให้เธอเชื่อเป็นลักษณะการสั่งจิตผ่านการสร้างสัญ,ญลักษณ์หรือลงมือทำอะไรบางอย่างเช่นต้องเห็นรูปลักษณ์หรือการแต่งกายแบบนี้ต้องอยู่ในสถานที่ลักษณะแบบนี้ต้องมีสิ่งของหรืออุปกรณ์ที่ใช้ประกอบพิธีแบบนี้ ต้องมีการท่องวลีแบบนี้เป็นต้นโดยวัตถุประสงค์ของผู้ที่สร้างกรรมวิธีพวกนี้ก็จะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไปบ้างก็บอกว่าต้องการเพื่อช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือเวเนยสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์ช่วยให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บช่วยให้พ้นจากโชคชะตาที่กำลังเลวร้ายหรือพ้นจากภารกรรมที่กำลังเผชิญแต่ไม่ว่าเหตุผลที่ทำนั้นจะเป็นแบบไหน มาเป็นผู้บำบัดเยียวยามาเป็นผู้โปรดสัตว์มาเป็นนักบุญที่มีคุณธรรมสูงส่งหรืออะไรก็ตามซึ่งดูผิวเผินสำหรับคนทั่วไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงามน่ายกย่องสันเสริญแต่สำหรับฉันเรื่องนี้ถือว่าไม่ถูกต้องและฉันจะถือว่าคนที่ทำแบบนั้นได้กระทาผิดต่อจัก,กรวาลและต่อพระเจ้า เพราะเขาได้ทำให้ผู้คนสูญเสียอำนาจในตนเองเขาได้ทำให้ผู้คนต้องพึ่งพาอำนาจของผู้อื่นไปตลอดไม่สามารถเป็นอิสระและมีศักยภาพจากภายในด้วยตนเองเปรียบเสมือนการจากผู้คนเหล่านั้นมัดมือมัดเทา้าแล้วพาลงเรือไปกับเขาถึงแม้ว่าเขาจะถูกมองว่าเป็นคนดีถูกมองว่าเป็นคนมีเมตตาช่วยนำพาพวกเขาให้พ้นจากภัยอันตรายได้ พาเดินทางไปพบกับแสงสว่างแต่ลูกเรือทุกคนกลับไม่มีพลังอำนาจในตัวเองเลยนี่คือความผิดพลาดอย่างมหันเขาอธิบายโหเรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับท่านกำลังบอกว่าพวกนักบวชหรือผู้ทรงศีลในองค์กรศาสนาที่ให้คำปรึกษาสั่งสอนผู้คนให้พ้นจากความทุกข์หรือผู้ที่ประกอบพิธีกรรมต่างๆคือคนที่ทำลายอำนาจของคนอย่างนั้นหรือครับ ผมท้วงเธอลองประมวลจากวิธีการและผลลัพธ์ดูเองก็แล้วกันตราบใดที่เขาไม่ได้สอนเรื่องพลังอำนาจในตนเองเรื่องนี้มีความละเอียดอ่อนและต้องทำความเข้าใจให้ดีฉันมองที่รูปแบบหรือกรรมวิธีที่พวกเขาทำให้คนเชื่อผ่านภาพภายนอกผ่านกฎกติกาที่ตั้งไว้ว่าถ้าเห็นเครื่องแบบลักษณะนี้เห็นสถานที่แบบนี้ จะต้องปฏิบัติต่อบุคคลเหล่านี้อย่างไรเช่นต้องให้ความเคารพยำเกรงโดยเฉพาะการกราบไหว่อย่างนอบน้อมต่อเขาเธอลองลึกดูดีๆนะว่าขณะที่เธอกำลังกราบเขาซึ่งไม่ว่าการกราบนั้นจะด้วยเพราะเหตุว่าเขามีคุณงามความดีหรือกราบเพียงเพราะคนนั้นอยู่ในเครื่องแบบวินาทีที่เธอกราบเขามันเท่ากับ เธอได้มอบความศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในตัวเธอให้กับเขาไปแล้วเธอได้ละทิ้งศักยภาพที่เป็นพลังอำนาจที่แท้จริงของตัวเธอไปอย่างน่าเสียดายอันที่จริงคนที่เข้าใจความจริงสูงสุดหรือความจริงที่ว่าเราทุกคนล้วนมีที่มาทางจิตวิญญ,ญาณมาจากที่เดียวกันมีพ่อแม่ทางจิตวิญญ,ญาณคนเดียวกันเราทุกคนต่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีอย่างเท่าเทียมกัน เขาจะไม่ยอมให้ใครมากระวหว้เขาเด็ดขาดเพราะนั่นเท่ากับเขากำลังทำผิดต่อความจริงของจักรวาลข้อนี้เขาได้ทำให้ผู้อื่นสูญเสียอำนาจของตนเองและมันก็แสดงถึงความลึกซึ้งในความรู้ที่เขามีโดยเฉพาะการหลงเข้าใจว่าตนนั้นสำคัญหรือหลงสำคัญตนซึ่งการหลงชนิดนี้ถือว่าเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของการเข้าสู่สภาวะ ความไร้ตัวตนหรือไร้อัตตาเพราะมนุษย์ที่ไร้อัตตาหรือมนุษย์ที่ไม่ให้ความสําคัญกับจิตสํานึกเท่านั้นถึงจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เข้าสู่สภาวะการเข้าถึงองค์ความรู้สากลหรือปัญญายาณได้เขาอธิบายบทที่ 21. ความรู้กับการรู้